กลับสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira Channel นะคะ ค่ะ เมื่อเพื่อนๆชมคลิปแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอ่า ชอบนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะ กดแชร์กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะ ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่เพชรก็มาพูดเรื่องอธุรกิจดรอปริชนะคะ ค่ะธุรกิจดรอปริชซึ่งแม่เพชรก็ได้ทำมาสักประมาณสองอาทิตย์แล้วนะคะ ค่ะตอนนี้ ก็ไปแนะนำเพื่อนๆนะคะ ไปแนะนำเพื่อนๆก็จะมี เพื่อนๆใต้สายงานเนี่ยประมาณห้าคนนะคะทุกคนห้าคนนี่คือยังเป็นลูกค้าหมดเลยนะห้าคนนี่คือยังเป็น customer customer นะคะก็คือยังเป็น ยังเป็นลูกค้าอยู่ยังไม่ได้สั่งสินค้านะคะเพราะว่าเออเหมือนกับว่าเขาก็เหมือนกับว่ายังไม่พร้อมนะคะยังไม่พร้อมแล้วก็ ยังไม่มั่นใจนะขอเรียน ขอเรียนไปก่อนขอศึกษาไปก่อน ก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆก็คือ เอ่อยังไงล่ะเราไม่โกหกกันนะคะ อืมขอคนที่ต้องการทำธุรกิจจริงๆแล้วก็เข้าใจระบบจริงๆนะคะ ดรอปริชคืออะไรนะคะอ่าแม่เพชรก็ได้เกริ่นไว้ในอ่า คลิปที่ผ่านมาแล้วเนาะแต่ว่าคลิปนี้ก็ อ่ามาพูดพูดให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะอ่าดรอปริชคือ นะคะดรอปริชคือบริษัทสตาร์ทอัพนะคะที่รวบรวมสินค้าสุขภาพและความงามมาไว้ในแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์นะคะเหมือนกับ Shopee และก็เหมือนกับ Lazada นะคะสัญลักษณ์ของดรอปริชก็คือแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ สัญลักษณ์เห็นไหม เนี่ย เป็นเป็นสีชมพูนะอย่างนี้นะ เนี่ยโหลดแอปได้เลยนะคะโหลดแอปใน Play Store ได้เลยนะคะอ่า อ่าโหลดในอ่า Play Store ได้เลยนะคะ อันนี้ก็บอกว่าดรอปริชนะคะมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แอปสร้างรายได้ถูกกฎหมายได้เงินชัวร์นะคะ ค่ะ ค่ะ ทีนี้แผนงานของเอ่อดรอปริชนะคะคือคืออะไรเนาะ อ่ามาฟังกันนะคะ อ่า อันนี้คือแม่เพชรก็เหมือนกับว่าแนะนำใหม่แนะนำใหม่เผื่อเพื่อนๆเข้ามาใหม่เนาะเพื่อนๆเข้ามาใหม่อ่าสนใจนะคะแม่เพชรจะฝากลิงก์ไว้นะคะถ้าสนใจก็สมัครผ่านลิงก์ได้เลยนะคะสมัครผ่านลิงก์ได้เลยแล้วก็ เอ่อเดี๋ยวจะให้ไลน์ไว้นะคะให้ให้ไลน์หรือก็เฟซ add เฟซ add ไลน์ได้นะสอบถามนะคะปรึกษากันนะคะอ่าดรอปริช อ่ารับสมัครตัวแทนจำหน่ายและโปรโมทแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ อืม ก็จะมีอ่าไม่ต้องสต็อกของนะคะอ่าคือคุณทำธุรกิจที่นี่นะคะไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องส่งของเองไม่ต้องทำยอดนะคะบริษัทมีระบบหลังบ้านช่วย support นะคะบริษัทให้กำไร ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ต่อชิ้นตลอดชีพนะคะอ่าหนึ่งเบอร์โทรนะคะหนึ่งคนหนึ่งเบอร์โทรนะคะอ่ารับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีพนะคะหนึ่งวันสามารถทำกำไรจากบริษัทเริ่มต้นที่หกร้อยถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะรับชุดทดลองฟรีนะคะบริษัทมีระบบสอนงานผ่านกลุ่มออนไลน์ฟรีจากประสบการณ์จริงของตัวแทนขอแค่มีความตั้งใจจริงๆนะคะรับอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทักแชทได้เลยนะคะอ่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแม่เพชรได้เลยนะคะ ก็คือ อ่าทำทำอ่างานประจำนี้ไม่รวยนะคะทุกคนทำงานประจำไม่รวยนะค้าขายบางทีก็ไม่รวยนะถ้าทุนไม่เยอะนะลงทุนเองแต่อันนี้เราไม่ได้ลงทุนนะคะทุกคนคือบริษัทเขามีให้เราหมด อืม เราแค่โปรโมทแอปนะคะโปรโมทแอปให้เขานะถ้าทำให้อ่าโปรโมทไปสักร้อยคนสิบคนยี่สิบคนร้อยคนหมื่นคนแสนคนเราก็จะได้นะคะเราก็จะได้เงินจากการโปรโมทแอปนะคะเพราะฉะนั้นอยากรวยทำดรอปริชค่ะอืมเพราะว่า เพราะว่าแผนการตลาดมันมีให้เห็นอยู่แล้วนะคะแผนการตลาดมีให้เห็นอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะทำได้ไหม นะคะอยู่ที่ว่าเราจะทำได้ไหมนะแต่เขาก็มีระบบสอนงานฟรีนะคะระบบสอนงานมี ซี อี โอ คอยสอนงานนะเราก็ต้องตั้งตั้งใจฟังนะคะตั้งใจฟังแล้วก็ปฏิบัติตามนะอ่าอย่างแม่เพชรแม่เพชรเข้าฟังไลฟ์ทุกวันนะคะแล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนวิธีคิดของตัวเองนะคะเพราะว่าถ้าถ้าวิธีคิดถ้าวิธีคิดของแม่เพชรดีเนี่ยอายุสี่สิบห้าแล้วเนี่ยต้องรวยแล้วค่ะทุกคนอืมแสดงว่าเราไม่มีความสามารถจริงเพราะว่าอย่างบอสกุมภานี่อายุสามสิบเอ็ดปีนะเขามีเงินเป็นอ่าห้าร้อยหกร้อยล้านแสดงว่าเขาก็ต้องไม่ธรรมดานะคะทุกคนอ่าบริษัทนี้เป็นบริษัทถูกกฎหมายนะคะ เป็นบริษัทถูกกฎหมายนะเสียภาษีถูกกฎหมายทุกขั้นตอนเสียภาษีหมดนะคะอ่าถ้าใครสนใจก็สมัครผ่านลิงก์แม่เพชรนะอ่าเดี๋ยวแม่เพชรจะดึงเข้ากลุ่มสอนงานนะคะทุกคน นะอยากมีรายได้นะคะเป็นอาชีพที่อิสระนะคะทำเวลาไหนก็ได้นะคะอ่าอยู่บ้านก็ทำได้เลี้ยงลูกก็ทำได้ทำไร่ทำนาทำได้หมด นะคะเอ่อ ทำไม่เป็นมีคนสอนงานนะคะอย่าอย่าอย่าพูดว่า เอ่อทุกคนมีอากาศโอกาสเท่ากันนะอย่าพูดว่าเออคนนั้นเก่งออนไลน์คนนี้คือเราศึกษาได้หมด มีระบบสอนงานขอให้เรามีใจจริงๆทุกอย่างนะคะทุกอย่างเราก็ต้องตั้งใจจริงอย่างแม่เพชรนี่ขนาดแม่เพชรเก่งถือว่ามีความรู้ด้านโซเชียลระดับหนึ่งแต่แม่เพชรก็ บางทีก็งงอย่างเรียนยิงแอดเนี้ยแม่เพชรก็ ศึกษาจาก YouTube ศึกษาเองเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ยังไม่เก็ตเท่าไหร่นะ จะลองยิง ad ดูนะคะ ตอนนี้รอแค่ไปทำบัตรเครดิตที่ธนาคารเพื่อใช้ในการยิง ad โฆษณาโดยตรงนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะพยายามยิง ad นะคะ ยิง ad โฆษณาดู ลองเสียเงินดูได้ไม่ได้ไม่ไม่ว่ากัน ถือว่าเราลองลองดูนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็สั่งผลิตภัณฑ์นะคะ ของบริษัทมาทานก่อนนะ ถ้าเป็นผลลัพธ์อ้าวถ้าแม่เพชรผอมแม่เพชรก็ขายตัวเองได้นะ เพื่อนเห็นเพื่อนก็บอก เออ ตัวเองไปทำอะไรมาทำไมผอมลง อะไรเงี้ย เราก็สามารถแนะนำผลิตภัณฑ์ให้เพื่อนได้ หรือก็แนะนำให้เพื่อนสมัครลิงก์และให้เพื่อนสั่งกินเองในแอปเนี่ยก็เป็นการโปรโมทแอปแล้วนะคะ วิธีสมัครนะคะ วิธีสมัครนะคะ สมัครผ่านลิงก์แม่เพชรนะคะ แล้วก็ถ้ามันมันจะมีสามรหัส ถ้าเกิดว่ารหัสลูกค้าเฉยๆนะสมมุติถ้าเราสมัครแล้วเรายังไม่ได้สั่งสินค้า เราจะอยู่ที่ customer ก็คือเป็นลูกค้าเฉยๆ แต่ถ้าเราสั่งสินค้าหนึ่งชิ้นนะคะหนึ่งชิ้น เราก็จะได้รหัสมานะคะถ้าเราสั่งสินค้าหนึ่งชิ้น เราจะมีตำแหน่งเป็น ซี อี โอ ซี อี โอ ก็คืออ่า partner สามารถขายสินค้าแล้วก็ได้กำไรหนึ่งชิ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณหกร้อยบาทนะคะ แต่ทำธุรกิจไม่ได้นะคะ ถ้าเราอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเราต้องซื้อสินค้าสามชิ้นนะคะ มันจะมีโปรอยู่หรอก ในในในแอปมันจะมีโปรเขียนไว้นะ โปรโปรทางด่วน บี โอ นะ อย่างแม่เพชรนี่แม่เพชรซื้อสามชิ้นนะคะสามรวมแวตก็ประมาณ สามพันสามร้อย นะคะ แม่เพชรก็จะได้ลิงก์มา ลิงก์สำหรับแนะนำเพื่อนๆมาทำธุรกิจนะ แม่เพชรตอนนี้อยู่ตำแหน่ง บี โอ ตำแหน่งสูงสุดคือ บี โอ เจ้าของกิจการ ก็ถ้าเกิดว่าเอ่อเราขายสินค้าได้หนึ่งชิ้นจะได้กำไรที่อยู่ที่แปดร้อยบาท จะเยอะกว่า ซี อี โอ ถ้า ซี อี โอ จะได้หกร้อยบาท แต่ถ้า บี โอ จะได้แปดร้อยบาทนะคะ แล้วสมมุติแม่เพชรไปแนะนำคนนะ แม่แม่เพชรไปแนะนำเพื่อนหนึ่งคน แล้วเพื่อนสมัคร บี โอ ซื้อสินค้าสามชิ้น แม่เพชรก็จะได้กำไรจากคนคนนี้นะ คนที่หนึ่งนี่แปดร้อยบาทนะคะ อ่า เราก็จะไปแตก อ่ะ สมมุติแม่เพชรเองนะ แล้วไปแนะนำคนสิบคน แล้วสิบคนสมัคร บี โอ ทั้งหมด แม่เพชรก็จะได้เอาแปดร้อยคูณสิบ ก็คือตัวนั้นที่จะได้ แล้วสายงาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ลดหลั่นกันลงมาที่แม่เพชร อ่ะ แล้วคนที่ต่อแม่เพชรไปแนะนำคนอื่นเงี้ย เราก็จะได้ อ่า ได้ ได้ยอดขายประมาณ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ บาท แล้วแต่สาย แล้วแต่สายนะคะ ก็คือมีเงินหลั่งเข้ามาหาเรา ใต้สายงานเรา ใต้สายงานเราเนี่ยเขาเขาได้ตำแหน่งอะไรเงี้ยเราก็จะได้กินกับเขาด้วยนะคะแต่ได้กินน้อยกว่าเราแนะนำเอง ถ้าเราแนะนำเองเราก็จะได้กินเยอะนะคะทุกคนนี่คือการโปรโมทแอปนะคะเราไม่ต้องขายสินค้านะคะไม่ต้องขายสินค้าแค่แนะนำสินค้าเอาแค่แนะนำสินค้าสมมุติว่าเอ่อเขาสนใจสินค้าแล้วเขาก็จะสั่งซื้อสินค้ามาทานนะคะ อ่าบางคนอาจจะไม่อยากทำธุรกิจแต่สินค้าในดรอปริชนะคะมีเจ็ดสิบ เอ่อ มีกว่าเจ็ดสิบแบรนด์ให้เลือกนะคะเป็นเอ่อแบรนด์ที่เอ่อ เป็นสินค้าที่มาจากวัสดุธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อืมแล้วเป็นสินค้าที่มีคุณภาพด้วยนะคะคือได้ผลทุกตัวนะคะได้ผลทุกตัวเพราะฉะนั้น เอ่อเรามีสินค้าคุณภาพให้คุณแล้วบริษัท support เราทุกอย่างเราแค่โปรโมทแอปให้เขา ให้คนมาสนใจสินค้านะให้ให้คนมาโหลดแอป ดรอปริช ให้คนมาทานสินค้า อ่าให้คนมาทำธุรกิจแค่นี้นะเราก็ได้ตังค์แล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเราต้องเรียนรู้งานก่อนเรียนรู้งานเรียนรู้ระบบก่อน ไม่มีสิ่งไหนที่จะได้มาง่ายๆแต่ดูจากระบบถ้าเราคิดคือง่ายโอ้โหได้เงินง่ายนะไม่ต้อง เอ่อลำบากเหมือนทำไร่ทำนาทำสวนแต่กว่าจะเราจะ คุยกับคนให้คนคนหนึ่งเปิดใจอ่ะ กว่าคนจะยอมรับมันก็ยากเหมือนกันนะอ่าเหมือนเหมือนคนกลัวมากกว่าเหมือนแม่เพชรเนี่ยถ้าเรายังไม่สำเร็จแล้วเราไปแนะนำคนอื่นไปแนะนำว่าเออเธอสนใจนู่นนี่นั่นไหมเชื่อไหมเขากลัวเราด้วยซ้ำเขากลัวเราด้วยซ้ำนะคะอ่าเขากลัวเราด้วยซ้ำกลัวแต่เราจะไปหลอกกลัวแต่เราเนี่ยแต่ถ้าเราสำเร็จแล้วนะคะเราสำเร็จแล้ว มีผลลัพธ์ให้เห็นแล้วเนี่ยมีแต่คนจะมาถาม เออไปทำอะไรมาถึงรวยขึ้นไปทำอะไรมาถึงมีเงินเธอไปทำอะไรมาเธอถึงขาวขึ้นเธอไปทำมาอะไรมาเธอถึงผอมขึ้น เนี่ยแล้วเราค่อยแนะนำเพื่อนไปนะคะมันจะง่ายนะอ่านั่นแหละก็คือตอนนี้ก็คือเหมือนแม่เพชรก็เพิ่งเริ่มทำเหมือนกันนะคะก็ใจเย็นๆนะเรียนรู้ไปก่อนเรียนรู้ให้เข้าใจถ่องแท้แล้วเราค่อยปฏิบัตินะคะคือ อ่าถ้าเราอยากรวยเราก็ต้องทำธุรกิจนะคะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจแต่ทีนี้ที่นี่ระบบ support เราทุกอย่างแล้วผลลัพธ์ก็มีให้เห็นแล้วนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะบริษัทดรอปริชเพิ่งสร้างมาได้ปีเดียวแต่ เจ้าของบริษัทจ่ายเงินให้ partner ไปกว่าสองร้อยล้านบาทนะคะจากการแนะนำจากการโปรโมทแอปอย่างนี้แหละนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะอย่าลังเลนะคะ มันเป็นงานที่ถูกกฎหมายถ้าคุณกลัวคุณ search ดูใน Google ก็ได้นะ ใน Google หรือใน YouTube นะมันจะขึ้นให้คุณเห็นเลยนะถูกกฎหมายเสียภาษีถูกกฎหมายอะไรถูกกฎหมายอย่าลังเลนะคะถ้าใครสนใจงาน รายได้หลักรายได้เสริม อยากมีรายได้หลัก อยากมีรายได้เสริม อยากเป็นนักธุรกิจ สมัครเลยเม้นไว้เลยใต้คลิปนี้นะคะอ่าหรือไม่ก็แม่เพชรฝากลิงก์ไว้สมัครผ่านลิงก์เลยนะแล้วโทรมาหาแม่เพชรโทรมาทักแชทมาทักเฟซมาบอกเออแม่เพชรโอเคสนใจดรอปริชนะอยากร่วมงานด้วยอยากอะไรด้วยขอคำแนะนำหน่อยโน่นนี่นั่นก็ยินดีเลยนะคะอ่าฝากไว้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะถ้าใครสงสัยอะไรไม่ไม่เข้าใจอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอ่าแม่เพชรขอเอ่อเอ่อ ยังไงอะแม่เพชรต้อนรับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเพื่อที่จะเข้ามาทำธุรกิจดรอปริชด้วยกันนะคะ ค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ